สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้อง สิ 8 โมงแล้วติ น้อย บักน้อย บักน้อย มันบ่ได้สนนะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้สนไผทั้งนั้น ไม่เอาใครทั้งนั้น มันเอาแต่พ่อกับแม่มัน บ่คือมินนี่เด้ มินนี่นี่ เอ้ย แม่ใหญ่เลี้ยงก็อยู่นำ นำลุงก็อยู่ ส่วนบักนี่ไม่อยู่กับใครเลย แล้วสะไรในข้าวโพดกูได้สู เออ ตอนนั้นคือจะว่าในน้อยๆ เฮ้ย สิปลูกใหม่ เฮ้ย มันบ่ออก ในข้าวโพดอยู่สวนเป็นอะไร ออกดีอยู่
อ๋อ
อันนี้เพราะว่าแกงๆ อยู่ ซื้อมาใหม่ จะสิเอาไปปลูกบ่ นี่ข่อยเปิดแล้ว นี่ข่อยสิปลูกน้ำเลย พันธุ์หวานได้ 350 พี่น้องเอ้ย ขี้ไก่ น้อย บ่มีเวียกมากวาดขี้ไก่นะน้อย อีน้อย บักน้อย มากวาดแน่ขี้ไก่นี่ บรรยากาศยามเช้าทุกคน เธอกำลังทำอะไรนะ สิผัดบ่
ผัดแล้ว ตัวมันฟูบ่เอาดอก
ฟูหลาย
บ่
ฟู 5% จม 95 กำลังจะต้มจืดใช่ไหม
นี่แหละ แล้วก็ได้ต้ม แล้วก็เดี๋ยวมันสิเสีย
แงนเดือน แงนเดือนฟ้า คิดพ้อหน้าเจ้าอยู่บ่เซา อย่านอนดึกหลาย พรุ่งนี้ต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้า สุดท้ายขอฝากคำเว้า คือเก่าเด้อ สิปลูกใหม่ สิปลูกสองไฮ่อยู่ลุ่มพี้
สั่งฟักทองญี่ปุ่นมา กับแตงโมยักษ์ แล้วก็เม็ดนะ มันน้ำเต้า
ว่าสิให้เอื้อยไปต่อยเอาอยู่เฮ้ย ในกกแดงนะ
กกแดงใส่
อันนี้ หมากฟักเอา เห็ดก็มาหมดแล้วเรียบร้อย 316 ก้อน ตัวออกนำเลยก็มี ยังบ่ทันฮอดกำหนด ตอนแรกซุคือบ่กินหมอ โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่ง หอมเด้
จะต้มจืด อันนี้ผัดเห็ด
ผัดเห็ดบ่เลยสิแซ่บ
ผัดเห็ดใส่
ตอนนั้นนะกินต้มจืดนะ โอ้ย จะเป็นลม เบื่อมาก กลืนจนสิบ่ลงพี่น้องเอ้ย ความเจ็บความป่วยเนาะ โตมาหยังก่อเฮ้ย
สิย่างเห็ดอยู่
ฉันจะปลูกวันจันทร์นู่นแหละ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้เนาะ วันเสาร์ วันเสาร์บ่
คนเนี่ย
คืนวันเสาร์ คืนวันอาทิตย์ คืนวันจันทร์ ป้าโต แช่ 3 คืนบ่
แช่อีหยังเด้
แช่ในข้าวโพด บ่แม่น สิอบในข้าวโพด น่าอร่อยไหมทุกคน
อันนี้จะย่าง
ข้อยสิปลูกข้าวโพดอีกพี่น้อง ข้อยสิอบในมันไว้ อีตัวน่ะบ่ต้องอบดอก บ่สิอบ ย่านมันบ่ออก บักหลายๆหนึ่ง ในก็ได้ ปลูกจนตาเหลือก มากินข้าวเช้าด้วยกันทุกคน เนื้อปลา <coughs> คนสุรินทร์กลับไปกับตู้เย็นก็สิบางแหน่พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังกิน เสร็จแล้วเหรอ กับข้าวเช้าเบาๆ วันนี้ ทำไมเบาจังเลยอ่ะ มากินด้วยกันนะฮะทุกคน จ้ำปลาเลยเนาะ เบิดเนาะเมื่อคืนนะ จะกลายเป็นอาหารหมา เสียงไผ เสียงไผเดี๋ยวนี้ เฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ บักหำมันถิ่มขยะบ่ บักหำเก็บขยะบ่ แม่นบ่?